โอ้หน่อดอยแต่มื้อนี้น้อสมัยก่อนเนี่ยตอนเป็นนาอ่อนเนี่ยดอยแต่มื้อนี้เขียวชอุ่มไปด้วยป่า อุดมสมบูรณ์ไปตึงน้ำตึงสัตว์ ตึงสรรพสิ่งทุกอย่างทั้งอาหาร แต่ณปัจจุบันนี่พอรู้มีแต่ดอยหัวมดหัวล่น แล้วเฮาจะส่งมอบแผ่นดินอย่างอี้ฮื้อลูกฮื้อหลานเฮากะ
ตำบลบัวใหญ่ อำเภอนาน้อย จังหวัดน่าน พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นภูเขาสลับที่ราบ ซึ่งเป็นที่ตั้งหมู่บ้าน ชุมชน ในอดีต แผ่นดินแห่งนี้อุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าไม้ อันเป็นต้นกำเนิดของสายน้ำน้อยใหญ่ เลี้ยงชีวิตผู้คนให้เป็นสุขสืบมาหลายชั่วอายุคนแต่การเข้ามาของเกษตรกรรมเชิงเดี่ยว โดยส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูกข้าวโพดเพื่อขาย ไม่เพียงทำลายวิถีและภูมิปัญญาเกษตรแบบดั้งเดิมเท่านั้น แต่เกษตรเชิงเดี่ยว ซึ่งมุ่งผลกำไรเป็นที่ตั้ง ยังทำลายธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม และทำลายตนเอง ด้วยสารเคมีอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ซึ่งผลที่ได้รับ ตรงกันข้ามกับที่หวังเอาไว้ นั่นคือ หนี้สินที่พอกพูนเพิ่มขึ้น
เริ่มตั้งแต่เมื่อปี สี่สอง เป็นต้นมาเนี่ยเราได้มีกระบวนการเรียนรู้ร่วมกับซิปที่ทำเรื่องของแผนแม่บทชุมชน ในตรงนั้นเนี่ยเราได้ข้อมูลชัดเจนนะฮะจากกระบวนการที่ลงไปทำกับพี่น้องชาวบ้านเนี่ยเราได้ปัญหาในเรื่องของที่อยู่อาศัยที่ดินทำกิน แล้วก็ปัญหาหนี้สิน แล้วตามมาก็คือปัญหาสังคม อพอเราวิเคราะห์หมดเรียบร้อยแล้วเราถึงรู้ปัญหาว่าจริงๆแล้วที่ทำกินของเราเนี่ยทรุดโทรมมันถูกการใช้สารเคมีเพราะมันทำพืชเชิงเดี่ยวโดยเฉพาะกระแสเรื่องของข้าวโพดราคาดีมั่งบริษัทซื้อดีอะไรเนี่ยก็จะโล่งเตียนไปทั้งหมดเลย หลังจากนั้นมาเราก็เอาแผนนำมาสู่การปฏิบัติ เอาประเด็นเรื่องของที่อยู่อาศัยกับที่ดินทำกินขึ้นมา
ประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน ได้สนับสนุนและเปิดโอกาสให้ชุมชน เข้าร่วมโครงการแก้ไขปัญหาความไม่มั่นคงในที่อยู่อาศัยและที่ดินทำกินของคนชนบท หรือบ้านมั่นคงชนบท ตำบลบัวใหญ่ ซึ่งมีทุนเดิมในเรื่องของการจัดทำแผนชีวิตชุมชนอยู่แล้ว ก็ได้เข้าร่วมโครงการ มีการสำรวจข้อมูลเกี่ยวกับการถือครองที่ดิน และการใช้ประโยชน์จากที่ดินโดยชุมชนเอง ทำให้ข้อมูลเกี่ยวกับที่ดินมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น
เรื่องของบ้านมั่นคงชนบท ก็นำไปสู่การแก้ไขก็คือเราสำรวจข้อมูลใหม่ทั้งหมดว่าพี่น้องที่มีปัญหาเรื่องที่ที่อยู่อาศัยกับที่ทำกินเนี่ยทั้งหมดจะมีอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสี่ แปลง เจ็ดร้อยสามสิบเก้า ครอบครัว ข้อมูลทุกอย่างเนี่ยมันจะถูกรวบรวมโดยภาคประชาชน แล้วก็เราเองก็ไปเอาข้อมูลเนี่ยไปบูรณาการกับภาครัฐ เชื่อมเขาโดยที่เอาปัญหาเรานี้ไปนั่งคุยหนึ่งนั่งคุยของท้องถิ่นหลังจากนั้นเราไปนั่งคุยที่ป่าไม้ ในกระบวนการตรงนี้ก็เลยรวมพลังกันว่าถ้างั้นเรารับรองกันเองได้ไหม เพราะประวัติของเราเนี่ยเราอยู่ก่อนที่เขตป่าสงวนแห่งชาติจะประกาศเลยมาตกลงกันตรงนี้พอออกใบรับรองให้พี่น้องปุ๊บเนี่ย ชาวบ้านเนี่ยได้รับประโยชน์ว่าแน่นอนละเขามีที่ทำกินชุมชนรับรู้เหมือนกันทั้งหมด ซึ่งรับรองซึ่งกันและกัน จากการที่จะทำโฉนดชุมชนหรือใบรับรองเอกสารสิทธิ์ให้พี่น้องชาวบ้านเนี่ยนำไปถึงการแก้ไขปัญหาทรัพยากรธรรมชาติ เพราะเขาพูดถึงที่ทำกินเนี่ยเขาไม่ได้พูดเฉพาะที่ทำกินแต่พูดถึงเรื่องป่า เราชวนพี่น้องมาลองมาบวชป่าเพื่อสร้างจิตสำนึกเพื่อให้คนรักป่ารักน้ำรักดินรักที่ทำกินของเราสร้างจิตสำนึกตรงนี้
จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มูลนิธิสัมมาชีพ ได้ประสานงานกับสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนและชุมชน เพื่อสนับสนุนให้เกิดรูปธรรมของกิจกรรมที่ยั่งยืน ภายใต้หลักคิด หนึ่งตำบลสัมมาชีพ หนึ่งบริษัท ซี เอส อาร์ ที่สอดคล้องกับสภาพข้อเท็จจริงในตำบล การทำหนึ่งไร่อินทรีย์จึงเกิดขึ้น เนื่องจากกิจกรรมนี้สอดคล้องและมีความเป็นไปได้อย่างมากกับความเป็นจริงของตำบลบัวใหญ่ และยังจะเป็นการต่อยอดจากงานพัฒนาเดิมให้เห็นเป็นรูปธรรมอีกด้วย
ทั้งหมดคือสัมมาชีพธรรมเนี่ยนะฮะภายใต้ปรัชญาที่คุณหมอประเวศวสีเนี่ยนะครับได้ตั้งไว้และมูลนิธิสัมมาชีพถือเป็นทิศทางหลักของการทำงานของมูลนิธิสัมมาชีพคือการสร้างสัมมาชีพเต็มพื้นที่ ซึ่งสร้างสัมมาชีพเต็มพื้นที่นั้นเนี่ยนะครับก็คือหมายถึงองค์ประกอบสี่เรื่องใหญ่ๆ ก็คือการที่จะให้ชุมชนนั้นมีรายรับมากกว่ารายจ่าย นะครับการที่จะต้องไม่เบียดเบียนตนเอง ไม่เบียดเบียนผู้อื่น และก็ไม่เบียดเบียนสิ่งแวดล้อม ซึ่งถ้ามีรายรับมากกว่ารายจ่ายนั้นเนี่ยก็จะเป็นสิ่งแรกของการพัฒนาชุมชนนะครับที่ทำให้มีการพัฒนาด้านเศรษฐกิจที่ยั่งยืน นะครับทำให้ชุมชนนั้นยืนอยู่บนขาของตัวเองได้ ก็จะนำไปสู่ เรื่องอื่นๆต่อไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องการศึกษาเรื่องวัฒนธรรมนะครับเรื่องอื่นๆอีกหลายเรื่องที่ตามมานั้นเนี่ยจะมีฐานของเศรษฐกิจที่ยั่งยืนเป็นตัวยืนนะครับดังนั้นทิศทางของสัมมาชีพเนี่ยก็คือการเข้าไปทำสิ่งเหล่านี้เพื่อก่อเกิดสุดท้ายที่มุ่งหวังคือการเกิดสัมมาชีพในชุมชนและก็นำไปสู่การเกิดสัมมาชีพเต็มพื้นที่ทั่วประเทศซึ่งถึงวันนั้นนะเนี่ยชุมชนก็จะยืนบนขาตัวเองสังคมก็จะน่าอยู่อย่างแท้จริงครับ
พอชเนี่ย ทำงานในระดับพื้นที่นี้มานานนะครับแล้วสนับสนุนพื้นที่ต่างๆใน ทั่วประเทศเนี่ยหลากหลายประเด็นอย่างเช่นที่จังหวัดน่านเนี่ยเราได้สนับสนุนเรื่องการ จัดการบริหารที่ดินโดยองค์กรชุมชนและท้องถิ่นเนี่ย นะครับโดยใช้ องค์กรชุมชนเนี่ยเป็นแกนหลักในการช่วยกันทำงานร่วมกับท้องถิ่นสำรวจแล้วก็ จัดให้มีการแบ่งสรรที่ดินต่างๆให้กับชาวบ้านที่มีปัญหาเรื่องที่ดิน ปรากฏว่าในพื้นที่เหล่านั้นก็ทำให้เกิดกิจกรรมขึ้นมาหลายเรื่องนะครับซึ่ง เป็นความต้องการของชาวบ้านเป็นปัญหาของชาวบ้านเช่นราคาพืชผลพื้นที่การเกษตรปัญหาเรื่องน้ำการจัดการน้ำ พอไปแมทชิ่งกับทางบริษัทเนี่ย บริษัทเอกชนก็ได้มาทำงานเรื่องนี้และมีแนวทางที่ชัดเจนที่สนับสนุนเรื่องนี้นะครับ โดยเฉพาะเรื่องการจัดการน้ำซึ่งชาวบ้านเรียกร้องว่าต้องมีการจัดการน้ำในระบบเกษตรของเขาเนี่ยนะครับซึ่งก็เริ่มต้นกันไปแล้วเริ่มมีการสำรวจข้อมูลเริ่มมีการทำแผน แล้วก็สามารถที่จะยึดโยงกันเป็นภาคีร่วมมือ
โครงการหนึ่งไร่อินทรีย์ได้รับความสนใจจากชาวตำบลบัวใหญ่เป็นอย่างมาก โดยมีผู้ประสงค์เข้าร่วมโครงการแล้วประมาณ สองร้อย ครอบครัว สี่ร้อย ไร่ ซึ่งสมาชิกทุกคนจะต้องมีกติการ่วมกัน มีการเจาะเลือด ทำบัญชีครัวเรือน และต้องปลูกพืชที่หลากหลาย ทั้งพืชอาหาร พืชเศรษฐกิจ และสมุนไพร แบบปลอดสารเคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยมีภาคีทุกภาคส่วนในพื้นที่ให้การสนับสนุน เช่น สาธารณสุข เกษตรอำเภอ องค์การบริหารส่วนตำบล เป็นต้น
ภายใต้กิจกรรมหนึ่งไร่เกษตรอินทรีย์เนี่ยมีหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนเนี่ย ทุกภาคส่วน ทางพื้นที่เนี่ยก็จะมีองค์การบริหารส่วนตำบล แล้วก็ฝ่ายท้องที่ก็คือชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ส่วนไอ้องค์กรภาครัฐที่อยู่ภายในพื้นที่ระดับตำบลไม่ว่าทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล กับสาธารณสุขอำเภอนาน้อยเนี่ยเข้ามาช่วยในเรื่องของการเจาะเลือด ผู้ที่เข้าร่วมโครงการทุกคนทุกครอบครัวและทุกปี เพื่อเป็นตัววัดผลว่าผลเลือดของชาวบ้านเนี่ยจะมีผลเลือดที่มีสารเคมีปนเปื้อนอยู่เนี่ยลดน้อยลงไปหรือเปล่า ทางสถานีพัฒนาที่ดินก็ให้การสนับสนุนคือเอาดินจากหนึ่งไร่ของเราเนี่ยไปสู่การวิเคราะห์ สภาพดินก่อนว่าดินเป็นกรดหรือเป็นด่าง ถ้าดินเป็นกรดเนี่ยทางสถานีพัฒนาที่ดินก็สนับสนุนปูนโดโลไมต์มาได้ประมาณ เก้าสิบ ตัน แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยมาช่วยเรื่องของการทำตะบันน้ำ ปัจจุบันเนี่ยเราได้ สาม จุด คือทำฝาย สาม จุด แล้วก็ทำตะบันน้ำ สาม จุด
เข้ามาช่วยเรื่องระบบน้ำ การทำเครื่องตะบันน้ำให้กับเกษตรกร การดึงน้ำจากที่ต่ำขึ้นมาที่สูงให้กับเกษตรกร ให้มาใช้กับ ไร่ ที่เขาทำนะฮะในพื้นที่ของตำบลบัวใหญ่ครับ
อยากจะให้มันร่มเย็นหรือว่ามีน้ำมีท่าดีๆ ร่มเย็นมีป่ามี พืชมีอย่างทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่า มาทดแทนที่ ทำข้าวโพดเนี่ยอย่าบอกให้ข้าวโพดนี่จะมีขึ้นมา เป็นพืชที่ดีๆขึ้นมามีเป็นที่ ป่าที่ ทุกคนในกลุ่มเศรษฐกิจ พอเพียงหรือว่า เกษตรอินทรีย์หนึ่งไร่หนึ่งอินทรีย์เนี่ย อาจจะขยายเป็นป่าใหญ่ สิบไร่ยี่สิบไร่ร้อยไร่ หลายกลุ่มหลายกลุ่มเข้าไปจะเป็นพันไร่อาจจะเป็นป่า ที่สมบูรณ์
ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดน่าน เป็นส่วนหนึ่งของอำเภอนาน้อย ถ้าว่ามันเป็นตรงนี้มันได้ผลดี มันก็จะเป็นตัวอย่างเป็นต้นแบบให้เกษตรกรหลาย ๆ พื้นที่เข้ามาศึกษามาดูงานเพื่อนำไปปรับใช้ในไร่ของตัวเอง ถ้าในภาพรวมถ้าทุกพื้นที่ทำสามารถทำอย่างนี้ได้ ทุกพื้นที่ในจังหวัดน่านนี้ก็จะชุ่มชื้นระบบนิเวศ ในจังหวัดน่านและในประเทศไทยก็จะดีขึ้นมากกว่านี้ครับ
คิดจะเข้าโครงการนี้เนี่ยเพราะอะไร
เห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ดีครับที่ว่าเรา จะได้ ผ่อนลดจากการปลูกข้าวโพดลงมา
อืม
แล้วก็รู้ว่าทุกวันเราจะต้องใช้จ่ายไปกับการซื้ออาหารมากินครับเราจะต้องปลูกผัก เราจะต้องผลิต
อืม อืม
ผักขึ้นมาแล้วก็ให้ให้มีกินอยู่ทุกวันครับผม
อืม แล้วเป็นเรื่องที่เรามั่นใจด้วยเพราะเราไม่ใช้สารเคมี
ครับผมมั่นใจพอไอ้ไอ้หญ้ามันรกขึ้นมาเราก็ได้เราก็ถอนออกโดยไม่ต้องใช้สารเคมีเพราะว่ามันจะเป็นสิ่งที่ว่ามีเป็นมลพิษต่ออาหารของเราครับผม
อ่า อืม อืม เป็นปุ๋ย
ผมมีความสุขอย่างเดียวผมบ่ได้ซื้ออย่างกินบ่ได้ไปหาอย่างกาดมากิน ผมไม่ได้ไปซื้อผักกาดมากินเลยกาดนั้นมัน บ่ปลอดสารพิษ แต่สวนผมนี่ปลอดสารพิษร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อย่างไรก็ดี ถึงแม้ชาวบ้านจะมีต้นทุนสูงในเรื่องของการรวมตัวไปสู่องค์กรที่เข้มแข็ง แต่ก็ยังมีจุดอ่อนที่ต้องการการหนุนเสริมจากภายนอก เช่นภาคธุรกิจ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ความรู้ด้านการบริหารจัดการต่างๆ เทคนิคใหม่ๆ และความรู้ด้านการตลาด ดังนั้น บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด จึงเข้ามาหนุนเสริมองค์กรชุมชนตามหลักการ หนึ่งตำบลสัมมาชีพ หนึ่งบริษัท ซี เอส อาร์
บัวใหญ่มีแผนแม่บทในการพัฒนาชุมชน ระยะยาว บัวใหญ่มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และพัฒนาที่ทำกิน เพราะฉะนั้นจึงเกิดหนึ่งไร่เกษตรอินทรีย์ขึ้นมา เพื่อผลผลิตทางด้านอาหารปลอดภัยในชุมชน เพื่อการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ต้องการให้เป็นต้นแบบของนักธุรกิจจิตอาสานะคะ ที่มีความรู้มีองค์ความรู้ลงมาร่วมกันพัฒนาชุมชน เพื่อความสุขให้คนรุ่นหลังต่อไป
และนี่คือรูปธรรมของการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ พื้นที่เป็นตัวตั้ง มุ่งสู่ชุมชนท้องถิ่นจัดการตนเอง เป็นการเปิดพื้นที่ทางสังคมแห่งปัญญา โดยการสนับสนุนให้เกิดพื้นที่นำร่องด้านเศรษฐกิจชุมชน เกิดสัมมาชีพเต็มพื้นที่ภายใน ห้า ปี ด้วยพลังองค์กรชุมชน องค์กรพัฒนา และพลังเครือข่ายนักธุรกิจจิตอาสา อันเป็นรูปธรรมสำคัญของการปฏิรูปชุมชนท้องถิ่นจัดการตนเองอย่างแท้จริง
ตำบลบัวใหญ่จะเป็นโมเดลหนึ่งที่เกิดการจัดการที่ดินแนวใหม่ก็คือไม่ได้คิดถึงแค่คำว่าได้ดินมาแล้ว ได้สิทธิ์มาแล้วในการทำกินแต่ว่าจะพัฒนาดินเนี่ยให้อยู่กับตัวเราอยู่กับชุมชนอยู่กับประเทศเนี่ยอย่างยั่งยืนและตลอดไปแล้วก็ส่งมอบแผ่นดินนี้อย่างมีคุณค่าให้กับลูกกับหลานต่อไปในอนาคต